อิงฟ้า วราหะจัดปาร์ตี้วันเกิดครบ 30 ปีแฟนคลับเปย์หนักของขวัญมูลค่าหลักล้าน ม่วนสุดๆ กับปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปีของนางงามชื่อดังอิงฟ้า วราหะที่ได้จัดขึ้นเมื่อ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยธีมงานบุญสุดจึ้ง พร้อมของขวัญวันเกิดที่แฟนแฝบหอบมาได้สุดอลังการด้วยเค้กก้อนเงินสูงตระหง่าน และของขวัญแบงค์สีมากมายรวมยอดของขวัญวันเกิดในปีนี้ทั้งหมดของอิงฟ้าก็ยอดพุ่งสูงถึง 1,231,230 บาท เรียกได้แฟนๆ เปย์หนักเปย์สุดแม้จะผ่านมาหลายปีแต่ความรักและความนิยมในตัวของอิงฟ้าก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย โดยงานวันเกิดที่ผ่านมานอกจากแฟนๆ ที่มาร่วมงานจะจัดเต็มกันสุดๆ แล้วเจ้าของงานอย่างสาวอิงฟ้าก็ไม่น้อยหน้าแต่งตัวแบบปังสุดตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื้อผ้าหน้าผมแป๊ะไม่มีอาอม ซึ่งชุดในตอนกลางวันอิงฟ้านั้นวันแต่งเป็นคุณหญิงสายบุญทรงผมตีกระบังลมสูงพร้อมใส่ทองเต็มตัวส่วนตอนกลางคืนนั้นเปลี่ยนลุคแต่งเป็นเด็กวัดทำเอาแฟนๆ ลุคนี้ชิลๆแต่เท่สะบัดเลยทีเดียว โดยภายในงานก็ยังมีบอสณวัฒน์และเพื่อนๆรุ่นน้องบนเวทีไปร่วมงานด้วยอย่างมากมายทีเดียวในขณะที่อิงฟ้าก็ยังมีโชว์พิเศษมากมายมาฝากแฟนๆเรียกได้ว่ามันทั้งงาน